ค่ะ จากที่เราตอบคำถาม สาม ข้อไปนะคะ What to do How to do Who will do ค่ะ เรามาวางแผนกลยุทธ์การสรรหากันนะคะ การวางแผนกลยุทธ์การสรรหา เราต้องรู้ความหมายก่อนค่ะ ความหมายของมันก็คือการวางแผนกลยุทธ์ของคน การสรรหาคนให้สอดกับกลยุทธ์องค์การค่ะ หนึ่ง ค่ะ คุณจะต้องดูนโยบายองค์การนะคะ โดยทั่วไปแล้วองค์การมุ่งวิสัยทัศน์ไปด้านไหน เราต้องแสวงหาคนให้ได้ตามวิสัยทัศน์เพื่อความสำเร็จขององค์การนะคะ เพื่อให้ได้คนดีคนเก่งเข้ามาทำงาน หรืออาจจะสรรหาจากคนข้างในก็ได้ค่ะ เป็นการสรรหาสร้างความสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานนั่นเองค่ะ นโยบายองค์การค่ะ เราจะมาวางแผนกลยุทธ์การสรรหา เราต้องดูอะไรบ้าง ก็คือดูนโยบายว่านโยบายองค์การตอนนี้ส่งเสริมบุคคลภายในไหม ถ้าส่งเสริมบุคคลภายใน เราก็สรรหาบุคคลภายในค่ะ ให้มาทำงานในตำแหน่งที่ว่างลง หรืออาจจะดูนโยบายการรับคนภายนอก ถ้าองค์การให้รับคนภายนอก เราก็สรรหาจากคนภายนอกค่ะ มาบรรจุในตำแหน่งที่ว่างลง ตามองค์กรที่ต้องการ ต่อไปค่ะ เราต้องมาดูนโยบายด้านค่าตอบแทนด้วยนะคะ การสรรหาคนต้องดูว่าผลกำไรบริษัทเป็นอย่างไร ค่าตอบแทนของที่เราจะให้กับพนักงานเป็นอย่างไร คือบริษัทจะต้องกำหนดราคาเงินเดือนขั้นต่ำค่ะ ในท้องตลาดในการรับคนด้วยนะคะ เพราะจะส่งผลทำให้คนเข้ามาทำงานกับเราค่ะ ถ้าท้องตลาดให้เงินเดือนมากกว่า แน่นอนเราก็จะสรรหาคนยากละค่ะ สรุปแล้วนโยบายค่าตอบแทนเนี้ยค่ะ เป็นการดึงดูดบุคลากร ดึงดูดคนเข้ามาทำงานเลยนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ในการดึงดูดคนเข้ามาทำงานกับองค์การของเราเลยทีเดียวค่ะ ถ้าคู่แข่งของเราให้ค่าตอบแทนที่สูง แน่นอนเป็นปัจจัยที่ทำให้นักสรรหาอย่างเราค่ะ หาคนได้ยากค่ะ กลยุทธ์การสรรหาค่ะ เรามาดูกันนะคะ เราต้องมาดูข้อที่สองค่ะ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ หรืองบประมาณด้านการสรรหา ถ้าเรามีงบประมาณการสรรหามาก ก็สรรหาจากภายนอก ถ้าเรามีงบการสรรหาไม่มากนัก ก็สรรหาจากภายในค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญต้องหาคนดีคนเก่งที่เหมาะสมกับองค์การของเรานะคะ กลยุทธ์การสรรหาข้อที่สามค่ะ ที่เราจะมาดูกันคือสภาพแวดล้อมทั่วไปค่ะ คือผู้ที่ทำหน้าที่สรรหาจะต้องวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกค่ะ ดูอะไรบ้าง ดูทิศทางของเศรษฐกิจค่ะ สอง พิจารณาการประกาศหางานค่ะ ข้อมูลเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ว่าผู้สรรหาต้องวางแผนช่วงชิงค่ะ คนที่มีความสามารถเข้ามาทำงานกับองค์การของเรานะคะ กลยุทธ์การสรรหาค่ะ ข้อที่สี่ ที่นักสรรหาต้องวิเคราะห์นะคะ คือการกำหนดลักษณะบุคคลที่ตรงกับงานค่ะ ผู้สรรหาจะต้องกำหนดคุณสมบัติของคนที่เราจะหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถของบุคคลที่ต้องการเหมาะกับองค์การของเรานะคะ